โอ้ยกำลังสิออกโตครับผม ข้างทางเลยสาวฝนเฮ็ดอีหยังคักแห้งเพิ่นว่า
มันไข่เป็นมูเลยจ้ะ
เบิ่งผมจะสิพาไปเบิ่งโอ้ยอีหยังเนาะคือสาวหนุ่มสาวใหญ่โอ้เป็นหัวขาวๆอยู่บัดนี้เอ้อ
เบิ่งที่โผล่แท้
โอ้ยครับไม้ใส่ละสาวฝนนี่โซนใดนี่
อืมน้องแต่คือเก่าจ้ะ
น้องแปลคือเก่า สิบอกพี่น้องว่าจังใดเด้อ เนาะแต่ว่าก็ลักพอหมู่หนึงนี่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
นี่ครับไม้กับโซนกับผมถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผู้ใดเบิ่ง วิวบรรยากาศ ฮู้จักก็ลองมาทดสอบเบิ่งเนาะสาวฝนเนาะเอ้อ
หาใสๆต้องหาตัวลีๆนี่นะจ้ะ อ๋อหมูที่โกหุ่นนี่
ผมนี่คือคักแน่ ผมสิพาแพนกล่องไปเลยเด้อครับผม โอ้ย
อืมแม่นเบิด
ข้างหน้าก็แม่น
เกิดใหม่บ่สร้างกู
เกิดใหม่ตัว
ฝนถือฝนเอาอีกแล้วจ้ะ จักสิออกหน่อยออกไปสันไดเนาะ
แม่นครับ
ที่แม่เห็นแล้วจ้ะนี่ ตัวเป็นโผล่อุ้ยนี่ หัวกระสุนก็มี
อ๋อครับจักสิเอาจิโปม จักสิเก็บเห็ดเด้อครับผมบัดนี้ พู้นเห็ดเพิ่นก็เต็มตาแล้ว
เขาอยู่คำเต็มเนาะ
<laughs> จิโปมมันก็กดพู้น ทางหน้าก็แม่นเห็ดครับพี่เบิ่งผมสิพามาเบิ่ง สาวฝนเอ้ย พี่ครับเห็ดเอ้า
อุ้ย โหเท่ดอกนี่ ที่คำเต็นเนาะมหาโนนทอง
แม่นครับ
เอ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่หกพฤศจิกายนหกเจ็ดจ้ะวันนี้เช้าเฟิร์นก็ได้พาพี่พาน้องเขาป่าคือเก่าเนาะจ้ะก็สิหอดป่ากับสองโมงเช้าแล้วจ้ะพิกัดแหลงไม้แหลงของเฮาบ้านน้องแปลกจ้ะ มาลุ้นมาชมน้ำกันว่าสิมีเฮ็ดหยังเกินแน่จ้ะมื้อนี้ไปกันเลยจ้า แดงนะแดงฉ่ำจ้ะ ถึงเลือดจ้ะ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันสิเกือบสายเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
เกือบแปดโมงแล้วครับก็ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันเด้อครับว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานส่ำใด โซนแรกเข้ามาพิกัดใดมื้อนี้สาวฝน ครับน้องแปลกเด้อครับหาน้ำคำน้ำคลอง อยู่ไกลๆทางครับไปเรื่อยๆครับผม อ่ะตามเบิ่งความโศกความหมานครับมื้อนี้ สาวฝนนั่งท่าแล้วครับ ไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเห็นเฮ็ดหยัง
โอ้ลมละบัด ตัวนี้เอาไปได้อันนี้คือลมปองง้องอยู่บัด พี่ โอ้ยเปื่อยซะ
เฮ็ดพอบ่
ตัวใหญ่จ้ะ กำลังเกิดจ้ะ อุ้ย หาใสๆต้องหาตัวลีๆนี่นะจ้ะ อุ้ยแบบงามจ้ะ
หา
เพื่ออะไรจังไดล่ะสร้าง
ไปเบิ่งนำกันอีกเอ้า สามดอกนี่พออยู่เลยเด้อครับ เอาทิ้งการตำปน อุ้ย สุดยอดเลย
งามเลยนะ
แม่น พอแล้วครับเฮ็ดผึ่งอ้าวเสาฝนมา สิเฒ่าก่อนได้นี่คันบ่มาเก็บนี่
เกือบแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่หนองแปคือเก่าเด้อครับผม หาไปเรื่อยๆแล้วครับน้ำค้างทาง แวะหาไปเรื่อยๆมองได้เป็นตะคือ ตะมีก็แวะเบิ่งเด้อครับผมพี่ ลักษณะหมองเฮ็ดกอเพิ่นออกสิมีกกกอกก อันนี้ หลายอยู่ครับ อ่ะพอแล้วครับผม นี่ครับวิวบรรยากาศ มาหอดก็สวยแล้วครับแสงแดดออกคักแล้ว <laughs> นี่ครับเสาฝนเพิ่นพอแล้ว เฮ็ดหยังเสาฝน
กอใหญ่
น่า เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ส่งคือสิมีก็มีอีหลีเนาะ
นี่ จ้ะ
ดอกบ่ทันใหญ่ปานใดแต่ก็งามอยู่เนาะ
จ้า
เป็นตะมีก็มีอีหลีครับแงกมาทางข้างครัว หันมาหลังในจักหน่อยเนี่ยมาสาฝนมาเปิดสู่พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งหน่อย โอ้
โอ้บาน อยากแต่พี่น้องบ่เห็น
<laughs> แล้วบางหันนี่ นางเฝ้าอีหยังล่ะบัดนี้
เฮ็ดกออีกแล้วจ้า
เอ้ยฉันล่ะครับ ส่งเพิ่นสิคือคืออีหลีเนาะเก็บมาเบิ่งดอกงามปานใด
คืออีหลี
โอ้ยพี่น้องกินน้ำบ่แดงจริงคืงอยู่ครับ บ่แม่นใบไม้เด้อครับเฮ็ดเฮ็ด
ยังก็ขึ้นบ่ได้เลย
ที่ถากใหม่ที่น่ะ เร็ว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 
แกะเถอะเนาะ
แกะออกมาเลย ดึงออกมาเลย
ใส่กุ้งบ่ได้เลย
บ่ได้ก็ต้องได้ละนาน
อือเสียดายเลยไป
เสียดายเฮ็ดหยังล่ะ ดอกงามเนาะ
จ้ะ
มาอีกบ่ไกลครับ ประมาณสี่ห้าเก้าเฮ็ดหยังน้อบาดนี้พออีกแล้วบ่
ก็
โอ
ก่อ้อีกแล้วจ้า
ย อ๋อส่งสิมานแล้วล่ะครับบัดนี้ เป็นแต่คือคือแฮงเนาะ
จ้า อืมเฮ็ดนาแหลงามแฮง
พี่แต่มีหน่อยเนาะ
จ้า
แล้วครับ ยางมากดอกนี่อยู่ไกลไกลกันแต่ว่าก็บ่ห่างส่ำใดครับ นั่งเฝ้าอยู่แล้วครับ
ดอกพอดีงามเลยจ้ะ
หือ
ดอกพอดีงาม
เอาเบิ่งไกลๆเบิ่งครับ
ดอกกำลังแกงหวานเลยนี่
อืม โอ้ครับ มาสะฝน
ขาเตี้ย
เอาได้บ่เลยเฮ้ย โอ้ย เอาไว้ซะ เฮ็ดผึ่ง
ผึ้งสินี่นี่แกงแสบด้วยจ้ะนี่
ท้องเหลืองนี่บ่
จ้ะ ขาวของไข่จ้ะ อืม ถึงเดือดจ้ะเลย
เฮ็ดผึ้งเลือดออกหลายอยู่เด้อครับผม
เอาได้หูหมหูไม้เนาะ
แม่นครับ เพิ่นสิเลือกออกเป็นบางโซนบางหุ่มเด้อครับแต่ว่าคันได้ออกก็ออกประมาณนี้แหละครับบางละสี่ห้าดอก ตอนนี้ผมหาอยู่ริมคลองเด้อครับผม
ริมน้องแปลกอยู่จ้ะ
ริมคลองน้องแปลกครับพี่ครับ หน้าตาเนี่ย ยับขึ้นจากคลองหน่อยนึงสิเป็นหมองโน่นๆครับเพิ่นมักออกพี่ นั่งขาแล้วเอาขึ้นมาเบิ่ง
อู้ยแล้วสร้างไว้พี่เสือ
นี่แหละครับมองเฮ็ดเผิงออก <laughs> อยู่ไกลๆคลองครับแต่ว่าอยู่โน่นเนาะสะฝนเนาะ ป่าค่อนข้างหกนะครับ หุ่นดอกหนึงเอาได้บ่สะฝน อยากไปเบิ่งมั้งล่ะเฒ่า เอาได้บ่
เฮ็ดเพิ่งเดือดด้วยสะ
แม่นเอาได้อยู่บ่ล่ะ
บ่หาหมูอยู่
บ่ นี่แหละครับตามหากันไปเรื่อยๆกับสะฝน นี่แหละครับดอกเห็ด
อือใส่ได้อยู่สากู
ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้อยู่บ่
ซื้อก็ได้ ดอกงามจ้ะ จุ่ม
โอ้ยกำลังสิออกโตครับผม ข้างทางเลยสะฝนเฮ็ดอีหยังคากแห้งเพิ่นวะ
ไข่เป็นหมูเลย
ผมจะสิพาไปเบิ่งโอ้ยอีหยังเนาะคือสาวหนุ่มสาวใหญ่โอ้เป็นหัวขาวๆอยู่บัดนี้
เบิ่งที่โผล่แท้
โอ้ยครับไม้ใส่ละสะฝนนี่โซนใดนี่
น้องแปะคือเก่าจ้ะ
น้องแปะคือเก่า สิบอกพี่น้องว่าจังใดเด้อ เนาะแต่ว่าก็ลักพอหมู่นึงเนาะสะฝนเนาะ นี่ครับไม้กับโซนกับผมถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผู้ใดเบิ่ง วิวบรรยากาศ หูจักก็ลองมาทดสอบเบิ่งเนาะสะฝนเนาะ ขอเหยียบแล้ว
อย่าเด้อ
พี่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 แม่นเบิดครับ โอ้ยหมูนี่พ่อแกงเลยบ่สะฝน เอาครับ ไปรุ่นไปเบิ่งน้ำสะฝนเลยครับสิงามส่ำใด เอาครับ
เอ้ย อ่อนซ้อน คักแฮง
ไปครับสะฝนเลยครับหมูนี่ โอ้สุดยอดให้ครับ ผู้ใดหูจักโฮมเพิ่นก็ลองมาเบิ่งเด้อครับมาเบิ่งมาทดสอบเบิ่งเนาะสักคนเนาะ
จ้ะออกคักอยู่เด้อจ้ะ
ถ้าโศกหามัน ครับ
ตกไว้เนาะ หน่อยอยู่
ในฤดูกาลนี้ฝนตกมาเรื่อยๆครับผมเฮ็ดออก จนสิข้ามปีอยู่ว่าสักคน
สะพนราคามแน่นอนปีนี้
เฮ็ดบุดก็ได้เก็บป้าปลายครับบ่คักปานใด
บดกับปลาลางเด้อจ้ะ
แม่นครับผม
อืม คักคัก เราเอาเด้อจ้ะเสียดายเพิ่น ขาเพิ่น บัดสิมาน
โอ้
เอาถอยกล้อง
ขยับมาอีกจังหน่อยครับ เฮ็ดเด้อครับอู้
<laughs> โอ้เป็นตุ๊กตาเลย้วะ
โอ แข็งจนถึงที่เก่า
ตุกปุกอยู่
นี่ครับ
หน่อยเพิ่นตกไว้
กำลังสิเดินทาง กำลังสิไปต่อเนาะทุกคนเนาะ
จ้ะ
อยู่ข้างทางเลยครับผม
พี่
มาทางนี้อีกหน่อย โอ้
นี่เป็นหนาว บนยอดเฮ็ดเท่าจ้ะ
สุดยอดครับ โอ้ยสุดยอดแฮงครับจิครับจิโปมนี่ก็กลอยู่เด้อครับแต่ว่ากลมาหลายโตแล้วครับบ่ได้ถ่ายให้พี่
เหมือนเฮ
น้องเฮาเบิ่งเนาะสะฝนเนาะเพราะว่าเฮ็ดค่อนข้างลักษณะหาไปนี่พอเรื่อยๆเลยครับเฮ็ด ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะสะฝนเนาะ
นี่จ้ะ
ครับผม
อืม เป็นซ้ายเลย กอใหญ่จ้ะ ป๊าดหมกไอ้กอหุ่นนี่
ผมนี่คือคักแน่ ผมสิพาแพนกล่องไปเลยเด้อครับผม โอ้
อืมแม่นเบิด
ข้างหน้าก็แม่น ป๊าด พูดกันไกลๆครับ โอ
เว้นไว้จักมื้อสาง
้ย สองมื้อ
สองเนาะ มื้อแรกมาบ่มีเลยจ้ะ
โอ้ย
เอาเข้าใจ แกงกันมาบ่พี่ ปาดปาดสินะ
โอ้ครับ
ข้าวของใครจ้ะ
จิโปมเนี่ยบ่ได้ทายเด้อครับแต่ว่าฝนกลขากแห้ง
ลาย
จักสิเอาเฮ็ดจักสิเอาจิโปมครับพี่ โอ้เอา ลองลุยเบิ่ง ควายนี่ คุณสู้พี่น้องเบิ่งเบิ่งลึกหรือตื่นนี่ควายใหญ่ๆนี่ นี่ครับ กลมาได้ประมาณสามสิบกว่าตัวแล้วครับ
มันทางเลยนะ
แม่นครับ แต่ว่า
เป็นสอนจ้ะ
ครับ
เป็นเขาคู่ล่ะสุเหมือน
เขากลเท่ากับทมน้ำเด้อครับผม นี่ พอแล้วครับนี่ครับ เอาครับตามหลุนเบิ่งความสู่ความมานครับว่าสิโศกมานซำใดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮ็ดเฮาก็สุดยอดแล้วเนาะสะฝนเนาะเอากระตามมาเบิ่ง ตามให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเบิ่ง โอเคครับโอ้ย
นานแล้วจ้ะ
ไก่สิเต็มตาอะครับตาเฮาก็ประมาณสามโลเกือบสี่โลเด้อครับในตานี่
มีโคกสองตาจ้ะ
แม่นครับเพราะว่ากระตาเฮาใส่บ่ใหญ่ปานใดเนาะต้น สามสี่ โลนี่แหละครับ บรรยากาศ ดีแฮงครับมื้อนี้แสงแดดออกนี่ก็สิบโมงสิเข้า สิบเอ็ดโมงแล้วครับฝนเช้าฝนก็เล็งอย่างเดียวเลย มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดเฮ็ด เออมาพี่ก้อนมาโอ้ยบ่เก็บเฮ็ดเลยครับ ที่ขุดอย่างเดียวเลยมา พี่ครับเฮ็ดดอกงามๆครับ ไปเบิ่งไกลๆครับผม ครับเฮ็ดผึ่งเฮ็ดผึ่งยังอยู่ครับผม
ผึ้งหอม
เบิ่งกันไกลๆเลยครับงามๆครับผมครับหน้านี้เฮาก็หากินหาอยู่ได้สองอย่างครับสองอย่างสองแบบ ขุดจิโปมกับเก็บเห็ดเด้อครับทางบ้านเฮา ส่งนี่เนาะสะฝนเนาะ
จ้ะ
ทั้งโซนบนทะเลเฮาเนาะ ดินก็ยังซุ่มยังสื่นอยู่ครับเฮ็ดออกเรื่อยๆเลยครับผม นี่เอาสะฝนลุยอีกอยู่บ่เจ้า นี่ครับ ได้พักยกก่อนเพิ่นว่า
มันอยู่บ่ละจ้ะ
เห็น กินเลย
พี่
ดอกนึงครับ
มาทางน้องจองเอาเด้อจ้ะ ผึ้งเลือดจ้ะ โอ้ยดอกกำลังพอดีเลยจ้ะ
โอ้
อืมงามงาม
มีแต่ดอกงามๆเนาะ มีแต่เห็ดผึ้งเหลืองโอ้ย
สอง
อันนี้
สอนกันอยู่
นี่คือใบใหม่ครับ แนมยากอยู่เนาะ
จ้า
ต้องใส่กลมตำๆในเด้อครับผม ว่าสีเพิ่นเนียนแฮงเนาะ
จ้า
เบิ่งดอกติละครับเอาได้บ่น้อนี่ เอาซะฝนพิสูจน์เบิ่ง
ค่ะคนละสร้าง
ข้างหน้า เอา ลองเบิ่ง ทันอยู่บ่
ได้แล้วเนาะ หมดกินเพิ่น
อืม
แต่ตอนนี้ทำความสะอาดอีกเทื่อกัน
ท้องก็งามอยู่บ่
โอ้โห มานี่ เกิดใหม่มาสร้างกู
เกิดใหม่ตัว
ฝนถือฝนเอาอีกแล้วจ้ะ แท็กซี่ออกหน่อยออกไปสันไดเนาะ
แม่นครับ
ที่แน่เห็นแล้วจ้ะนี่ ตัวเป็นโถอุ้ยนี่ หัวกระสุนก็มี
หัวกระสุนก็มี
โอ้
เออสะฝน
น่ะ ปาด
พอเฮ็ดออกใหม่แล้วบ่
พอแล้วนี่ดิ โอ้ขาขา เอ้าเริ่มเห็นเพิ่นย้ายมากแล้วบัด
อ๋อ
หาหมูใหญ่เพิ่นก่อนจ้ะ
แต่ละสะฝนขึ้นนำมาเรื่อยๆเจ้า
ย้ายมาเรื่อยๆอีกแล้วบัด เป็นทรงใดเนาะ เป็นหัวดำๆบ่บ่เห็น
เอ้ยแล้วค่าอีกบัดนี้
จะเปื่อนมือ ยายมาละดอกซองดอกเนาะหมูใหญ่ใส่เนาะ ถึงนิดหน่อยจ้ะ
อ๋อครับจักสิเอาจิโปม จักสิเก็บเห็ดเด้อครับผมบัดนี้ พูนเห็ดเพิ่นก็เต็มตาแล้ว
ต้องอยู่คำเต็มเนาะ
<laughs> จิโปมมันก็โกนพูน ทั้งหน้าก็แม่นเห็ดครับพี่เบิ่งผมสิพามาเบิ่ง สะฝนเอ้ย พี่ครับเห็ดเอ้า คอยเก็บให้เด้อนี่เด้อ
จ้า
ครับพี่โกดอกงามๆครับเดี๋ยวสร้างสิเก็บให้ครับ อุ้ยครับสะฝนปาดขาเด้อครับเด้อ พี่ครับดอกงาม
จ้างก็อยากเก็บขนาดได้จ้ะ
<laughs> ได้แล้วบ่จิโปมอ่ะ <laughs> มีแต่หากใหม่บ่
ได้เลย
เออไปเอามาเบิ่งเก็บตัวเบิ่งเอาขึ้นมาโซ่เบิ่ง บ่เล็กปานใดเนาะ
วันใดจะแต่หักใหม่ไร
ครับ
โอ้โอ้
บางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายเด้อครับผมลุยเฮ็ดอย่างเดียวเลยครับพี่กัดกับไม้ไม้คำเต็นเด้อครับผมเฮ็ดก็ค่อนข้างอยากห่างแน่ครับแต่ก็บ่ถือว่า อันนี้เนาะสะฝนเนาะพอได้เก็บอยู่ครับ
แต่ว่าหาเห็ดกอหูหูเห็ดกอคือได้จ้ะ
ครับ
งานนี้ก็เห็ดผึ่งเลือดเนาะสร้างเนาะ
แม่นครับ
ผึ่งขาวผึ่งไข่จ้ะ
สา สำหรับไม้คำเต็นเฮาครับผมนี่อีกดอกหนึงครับ สาวฝนก็สิหาควายจิโปมอย่างเดียวเลย
อ๋อเนาะ
ครับเห็ดกอครับ สำหรับไม้เห็ดกอเฮาก็หาบ่ยากครับผม เพิ่งครับ นี่แหละครับ
ขางค่ำ
ขางค่ำขางคล้องนี่เด้อครับผม เพื่อพ่อแม่พี่น้องผู้ใดมาแต่เช้าครับย่างเลยครับผมย่างจนสุดคลองพุ่นแล้วครับรับรองได้ว่า ขันมาแต่เช้านี่พ่อได้กินได้แกงอยู่ครับผม พี่ครับ จะฝนลุยเหรอพ่ออีกแล้วบ่ บ่พอญี่ปุ่นบ่อ้าวตามรุ่นตามเบิ่งนำกันนำกันครับ ว่าไม้นี่เฮาสิได้พ่อได้แกงบ่ครับผม สาวฝนก็ขุดเลงเลย สาวฝนก็ขุดพอแล้วบ่บัดนี้พอแล้วบ่สาวฝน
พอแล้ว
โอ้ยเอามาโซ่เบิ่งจักโต
โอ้ยโซ่จะตัวดูเถอะ
อ้าวว่าแต่ขุดจิโปมแล้วนี่แหละครับ ไม้เฮ็ดกอเพิ่นนี่แล้วอยู่ข้างค่ำข้างคลองนี่สาวฝนแม่นบ่นี่มาเบิ่งเบิ่ง
ได้ละของใส่
ฮะ
ของไหม
เออเอาเฮ็ดก่อน แม่นบ่นี่แม่นเฮ็ดบ่นี่นี่
นั่นละเนาะ
เก็บสู่พี่น้องเฮาเบิ่งเบิ่งนี่ โอ้ยแม่นอีหลีเด้อครับผมเฮ็ดกอ
พาดอกเป็นไงนี่
ดอกใหญ่ <laughs> อ่ะ ได้สองอย่าง ส่งสีมานแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้าเต็มตาแล้ว
ทางค่ำมีรุ่นนี่แหล้วครับผม หลังจากกุนจิโปมได้สองสามหูครับแต่บ่ได้ทายเด้อครับ อย่างมาขางค่ำ พออีกแล้วครับ <laughs> เอาครับจุกๆงัดๆแล้วบัด พออยู่บ่ โอ้ย
ทางไหนเนาะ
บ่พอก็ถมไว้ เอาอยู่บ่ ส่งคือบ่ นี่จะได้ บ่ได้ทายแต่เริ่มต้นเด้อครับว่าแต่เพิ่นใกล้สิฮอดแล้ว บ่เอาไปเอาเฮ็ดเด้อนั่นเด้อทางหน้านั่น
เฮ้ย บ่เห็นอ่ะ
เอาถมไว้ก่อนเอามีดมาเก็บเฮ็ดมา
ได้เห็น
หมดละ พี่ครับ อยู่ไกลๆค่ำเด้อครับผม เฮ็ดกอเฮา เอาสองอย่างเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ครับ เบิ่งเด้อครับผมแงกมาทางข้าง มีอีกดอกครับ
ก็
เออสุดยอดแฮงเนาะ ไม้เก่าไม้เดิมเฮานี่แหละครับใกล้ๆค่ำครับผม โอ้สุดยอดนะครับกกใหม่ครับ อายุนี่ บ่แม่นสิ ร้อยปีอยู่ซะฝนนี่
หล่ออยู่ดอกจ้ะ
<laughs> ต้นใหญ่แฮงเนาะ นี่แหละครับธรรมชาติเฮาครับผม วิวงามๆบรรยากาศดีๆครับผม
อืมงามนี่ ขาวเป็นไข่จ้ะ อืม โหเท่ดอกนี่
มากินน้ำค้างค่ำค้างคลองเด้อครับผมมื้อนี้ พอแล้วบ่
จ้ะ
โอ้ยครับ
นี่ขามมาโซนนนทองแล้วเด้อจ้ะ
พี่ครับ
คำฟังที่คำเต็นเนาะมาหานนทอง
อืม แมนครับ
เอ้ย จ้าเดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วมาเบิ่งยอดเฮ็ดน้ำสร้างกุ้งจ้ะพี่น้อง สิโปมกับบริไทยเลยเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ยมื้อนี้แห้งแน่นกว่าเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่า ในหูละสองเนาะเพิ่งเขาคู่
แม่นครับหัวเป็นลำน้ำเลยครับ
เฮ้ยเบิ่งเห็ดเฮาจ้ะ มัน เพิ่มเติมขึ้นมาคือเห็ดปวกกำลังออกอีกจ้ะเห็ดผึ่งขาวผึ่งไข่ก็ได้เป็นหมู่เห็ดกอก็ได้เป็นหมู่อยู่เนาะสร้างเนาะ
ครับผม
แต่ว่าเฮาบ่ได้แพงกล้องไปเรื่อยจ้ะ
แม่นครับ
เต็มตาใหญ่จ้ะพี่น้องมื้อนี้มันสุดยอดเลยจ้ะ จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าดูในคลิปต่อไปว่าซับเฟิงก็สร้างกลุ่มภาพพี่พาน้องไปเก็บเห็ดไม้ได้อีกจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า